อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
ช่วงนี้กูเบื่อเบื่อไม่อยากอยู่บ้านว่ะนี่กูไปเจอมีร้านอาหารญี่ปุ่นอะแซลมอนน่ากินมากเลยอะกูอยากกินอะพรุ่งนี้ไปกินกันไหม มึงกูรู้สึกปวดท้องว่ะเหมือนเมนจะมาเลยอะ เฮ้ยมึงแค่นี้ก่อนนะ
พ่อทำกับข้าวเสร็จแล้วนะลูก ออกมากินกัน
โอ๊ย
นาว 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 นาวเป็นอะไรลูกนาว นาว นาวเป็นอะไรลูก นาวเป็นอะไรลูก นาว
ผลตรวจพบว่าลูกสาวของคุณพ่อนะครับมีเนื้องอกในมดลูกนะครับหมอเกรงว่าถ้าปล่อยไว้อาจจะทำให้ก้อนเนื้อนั้นกลายเป็นก้อนเนื้อร้ายได้ นะครับ จริงๆหมอเองก็ลำบากใจที่จะต้องพูดแบบนี้แต่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในการผ่าตัดค่อนข้างสูง ถ้าลูกสาวของคุณพ่อไม่ได้รับการรักษาหรือผ่าตัดก็อาจจะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้ครับคุณพ่อลองเก็บไปตัดสินใจดูนะครับ
ฮัลโหล เฮียหนูสวัสดีครับ เฮียหนูครับผมมีเรื่องอยากให้เฮียช่วยหน่อยครับพอดีลูกสาวผมป่วยผมต้องการใช้เงินครับเฮีย ได้ครับเฮีย ครับขอบคุณมากครับเฮียเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมรีบเอารถเข้าไปนะครับ ขอบคุณมากครับเฮีย ครับ เป็นไงบ้างยังเจ็บอยู่ไหม กินยาแล้วนอนพักผ่อนนะเดี๋ยวพ่อออกไปทำงานต่อก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้สอนนี่เฮียหนูเองนะเฮียหนูเจ้าของเต็นท์รถอ่ะ ว่าแต่รถที่เองปล่อยให้เฮียวันก่อนอ่ะสภาพดีนะเว้ยเออแล้วว่าแต่ลูกเองอ่ะเป็นไงบ้างวะได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลนี่สบายดีหรือเปล่า เฮ้ยไอ้สอนฮัลโหลฮัลโหลไอ้สอน
พ่อ
ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ อย่างเธอ